สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำชมพูมณีสาคูนมสด อีกหนึ่งเมนูขนมหวานที่แม่มิ้วบอกเลยว่าทำง่ายและอร่อยมากๆ ใครที่ชื่นชอบเมนูสาคูห้ามพลาดเมนูนี้เลยค่ะ ก่อนไปทำฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่มิ้วกันด้วยนะคะ ง่ายๆ ขั้นตอนแรกไปหาซื้อแก้วมังกรเนื้อแดงเนื้อขาวมาอย่างละลูก แล้วก็ผ่าครึ่ง จากนั้นใช้ช้อนตวงขนาด1/4ช้อนชาตักให้ได้เป็นทรงกลมๆแบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูขนมหวานที่ชื่อว่าชมพูมณีสาคูนมสดนะคะ ซึ่งสาคูที่เป็นสีชมพูสวยๆ หรือว่าตัวน้ำสีชมพูได้มาจากเนื้อแก้วมังกรสีแดงนั่นเองค่ะ แม่มิวให้ชื่อว่าชมพูมณีสาคูนมสดนะคะ เราก็จะได้ตัวเนื้อแก้วมังกร2สีสวยๆแบบนี้ จากนั้นไปเตรียมส่วนของวุ้นนมสดหรือว่าตัวไข่มุกนมสดที่เป็นทรงกลมๆค่ะ ใช้นมสด 250 มล.นะคะ ตามด้วยผงวุ้นครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันแล้วก็พักทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ จากนั้นก็นำไปวางบนเตาแก๊สเปิดไฟใช้ไฟกลาง ในระหว่างนี้คนตลอดจนกว่าตัวน้ำนมของเราจะเดือดนะคะ พอเดือดได้สักครู่นะ ใครไม่แน่ใจว่าผงวุ้นละลายดีแล้วหรือยัง ใช้ช้อนจุ่มลงไป ถ้าไม่มีเม็ดวุ้นติดมา แสดงว่าผงวุ้นละลายดีแล้วก็ปิดไฟ ยกลงแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ วันนี้แม่มิ้วจะใช้แม่พิมพ์นะคะทำวุ้นกลมหรือว่าวุ้นไข่มุกนมสดนะคะ ปิดทับแล้วก็ใช้กล่องนมก็ได้ค่ะมาทับไว้อีกทีหนึ่ง เราจะพักทิ้งไว้ประมาณ 40 นาทีให้เซ็ตตัวก่อนค่ะ ครบ 40 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกัน นี่เขาก็จะเซ็ตตัวได้เป็นทรงกลมสีขาวแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ น่าทานสุดๆเลย เรียบร้อยก็ไปเตรียมส่วนของสาคูค่ะ แม่มิ้วใช้สาคูเม็ดเล็กสีขาวครึ่งถ้วยตวงนะคะ จากนั้นก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ลงไป เราจะใช้เวลาต้มประมาณ 14-15 นาทีค่ะ ต้มผ่านมาประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ สาคูของเราก็จะได้ประมาณนี้นะ จากนั้นปิดไฟแล้วก็ปิดฝานะคะ พักทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีให้สาคูของเราสุกดีก่อนค่ะ ครบ 5 นาที เม็ดสาคูของเรานะคะ ก็จะสุกเต็มที่แล้วก็อิ่มน้ำแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็นำมากรองในกระชอนนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าหรือว่าน้ำเย็นจัดนะ เพื่อไม่ให้สาคูเขาติดกันค่ะ แล้วก็ให้ได้เม็ดที่สวย เราก็จะได้เม็ดสาคูสวยๆแบบนี้ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เตรียมชามผสมใบใหญ่นิดนึงนะคะ ใส่สาคูตามด้วยแก้วมังกร2สี แล้วก็ตัววุ้นนมสดหรือว่าวุ้นไข่มุกนมสดนะคะ เราก็จะเพิ่มความหวานด้วยนมข้นหวานค่ะ อันนี้สามารถที่จะปรับความหวานได้ตามชอบเลย แล้วก็ตามด้วยนมสด แม่มิ้วใช้นมไทยเดนมาร์ก ใครจะใช้นมสดพาสเจอไรส์ก็ได้ หรือว่าใครจะใช้เป็นกะทิก็จะมีความหอมมันอร่อยกลมกล่อมนะคะ ซึ่งถ้าใครใช้กะทิแนะนำให้นำไปต้ม แล้วก็ค่อยนำมาเทใส่ค่ะ เราก็จะได้ตัวชมพูมณีสาคูนมสดนะคะ นี่น่าทานน่าทานแบบนี้เลย ตัวน้ำจะกลายเป็นสีชมพูเม็ดสาคูนะคะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆซึม เม็ดก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นชื่อมณีชมพูสาคูนมสดนั่นเองค่ะ ใครทำขายก็แนะนำให้ใส่ขวดแบบนี้คือจะสวยน่าทานมากๆเลย หรือว่าตักใส่แก้วใสๆก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เมนูนี้นะคะ แม่มิวไม่แนะนำให้ทำพักทิ้งไว้ข้ามคืนนะ ต้องทำแล้วก็ขายให้หมด หรือว่าทำแล้วก็ทานทันที เพราะว่าเราใส่ในส่วนของเนื้อแก้วมังกรซึ่งเป็นผลไม้สดนะคะ นี่นะทุกคนแบบนี้ก็น่าทานไปอีกแบบนะ ตักใส่แก้วแบบนี้ค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกินกันดูนะ ใครทำได้แบบไหน ได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกัน แม่มิวฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ